พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรานั้นเชื่อกรรม แล้วก็อยากให้ท่านพระอาจารย์ช่วยชี้แนะว่า เรื่องกงกรรมกงเกวียนด้วยครับว่ามันเป็นอย่างไรนะ กงกรรมกงเกวียนเป็นเป็นคำพูด เป็นวลีเป็นคำพังเพยของคนโบราณ ซึ่งซึ่งมาแปลตรงเป็นปรัชญาศาสนาพุทธก็คือว่า ใครทำกรรมอย่างไรย่อมได้รับผลกรรมอันนั้นก็ได้ อย่างเช่น กงกรรมกงเกวียน ซึ่งมาตรงกับ English proverb ก็คือเหมือนว่าเป็นสุภาษิตของคนอังกฤษว่า what go around come around นะฮะ what go around come around เหมือนว่าเราสิ่งทำสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะกลับมาหาเรานะเราคิดไม่ดีสิ่งไม่ดีจะกลับมาหาเราเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเช่นคำว่ากงกรรมกงเกวียนเนี่ยมันเป็นแปลได้สองทาง ส่วนใหญ่มักจะพูดในคำในสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่า ในกงกรรมกงเกวียน what come what go around come around เนี่ยมันก็เป็นไปในทางที่ดีก็ได้ ซึ่ง เพิ่งเห็น ในคลิปวิดีโอเป็นไวรัลวิดีโอนะซึ่งโยมแชร์กันใน Facebook เห็นอยู่ว่า มีผู้หญิงท่านหนึ่งมีมาเป็น homeless โยม homeless เนี่ยก็คือ ขอเงินเพื่อที่จะไปเช่าเป็นโฮสเทลพักอาศัยเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฤดูฤดูหนาวได้เป็นคนอเมริกันนะ ก็ขอเศษตังค์เป็นทานอาหารมั่งขอไปอยู่ที่พัก เป็น homeless เขาไม่มีบ้านเป็นคนแก่คนหนึ่งชายชราผู้หนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วเขาก็ถ่ายทำเป็นมาเป็น reproduce เป็นวิดีโอ แล้วผู้หญิงในชื่อซาร่า นะฮะคิดว่านะชื่อซาร่าก็ใครขอตังค์มีคนให้ก็เลยสงสารก็เลยเอาแบงค์ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยบิลเรียกว่า ยี่สิบดอลลาร์บิล ให้ drop ลงไปในในแก้วของคน homeless คนนั้น โยมคนได้เห็นแล้วนะ แต่ว่าเผอิญตอน drop drop ลงไปเนี่ยแหวนแหวนเพชรที่เขาเป็นแหวนแต่งงาน หล่นไปด้วยเขาไม่ทราบ แล้วเขาก็เดินจากไป ไอ้ผู้ชายนั้นเห็นว่าทำไมมาดามทำไม you ใส่แบงค์ยี่สิบดอลลาร์บิลซึ่งว่าเยอะมาก ผู้หญิงนั้นก็นั่งลงมายิ้มบอกว่า I believe what go around come around แล้วก็ยิ้มนะว่าฉันทำ ดีกับคุณอย่างไรฉันต้องรับผลดีอันนั้นคือว่าอยากช่วยเหลือให้คุณมีความสุข เขาก็เดินไปทำงาน <coughs> ผู้ชายนั้นก็มาดูอ้าวเทดูอ้าวมีแหวนนี่ก็พยายามตามหา ว่า ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหนทำงานที่ไหน ต้องการจะเอาแหวนไปคืน แล้วด้วยความที่เขาอดอยากหิวข้าวไม่มีที่พัก ก็เลยเข้าไปที่ร้านโรงจำนำว่าเนี่ยแหวนวงนี้ราคาเท่าไหร่บอกประมาณ สี่พัน ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเขาขายแหวนวงนั้นเขาก็จะไม่ได้อยู่ใน ไม่จะมีบ้านอยู่บ้านเป็นโฮสเทลที่ค่าเช่าบ้านอยู่ประมาณ สี่ เดือน แต่เขาก็ไม่เอาตัดสินใจคือไม่ไม่เอาเงินไม่เอา แหวนไปจำนำหรือไปขาย ก็ พยายามตามหาเจ้าของแหวนจนเจอ แล้วก็เอาแหวนไปคืน แหวนไปคืนเนี่ยก็เลย <coughs> ผู้หญิงนั้นก็ดีใจมากว่า โอ้โห ฉันให้เงินคุณไป ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์แล้วเธอเก็บแหวนของฉันมาคืน <coughs> ก็เลยโพสต์เป็นวิดีโอเป็นไวรัลวิดีโอคนก็แชร์บอกว่าสงสารผู้ชาย homeless คนนี้เขาไม่มีบ้านอยู่แต่ว่า เขามีน้ำใจที่ดีมาก คนคนก็แชร์แชร์กันไปก็ร่วมกันบริจาค ได้หนึ่งแสนกว่า ยู เอส ดอลลาร์ <coughs> ซาร่าก็เลยเอาเงินเนี่ยไปให้กับคน homeless สามารถซื้อบ้านมีที่พักอาศัยเห็นไหมโยม นี่คือเรื่องกงกรรมกงเกวียนแต่พระเจ้าทรงตรัสว่าเราทำกรรมดี กรรมดีนั้นดีเลยปรากฏขึ้นกับใจของเรา นะ ถ้าเราทำกรรมไม่ดีกรรมไม่ดีนั้นก็ปรากฏขึ้นกับใจของเราเช่นเหตุเกิดแห่งความทุกข์เราสร้างให้คนอื่นมีความทุกข์ เราก็ได้รับผลทุกข์ด้วยแต่ผู้หญิงคนนี้ให้ความสุขกับคนเป็นผู้ชายที่เป็น homeless ผลบุญก็เลยตามกลับมาหาเขาทั้งสองคนนี่คือว่า กงกรรมกงเกวียนหรือว่า what go around come around อย่างที่เป็นภาษาอังกฤษ นะที่เขาแชร์กันเป็นไวรัลวิดีโอ นั้นก็ให้โยมมีความมุ่งมั่นทำคุณงามความดีถึงแม้ว่าตอนที่เราทำคุณงามความดีมันจะทุกข์มันจะ ทรมานมันจะมีความลำบากยากมาก ในการทำความดีเนี่ย แต่ <coughs> เราต้องอดทน ทนฟันฝ่าอุปสรรคคนพูดนินทาว่ากล่าว กระแนะกระแหนอย่าไปสนใจ มองเพ่งอยู่ที่เป้าหมายหลักเขาเก่าของเราคืออะไร นะเป้าหมายชีวิตของเราควรทำอย่างไรอย่างฉันให้มีความตั้งมั่นเราก็สามารถทำได้นะฮะ